บอกทิศทางนะคะ ขออนุญาต โอเคค่ะ ขออนุญาตขายคอร์สหน่อยนะคะ ขออนุญาตขายของหน่อยนะคะ ขออนุญาตขายคอร์สเรียนก่อนนะคะ ใครที่เข้าใจถึงตรงนี้แล้วนะคะอยากจะออกจากไลฟ์นี้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาหมดแล้ว เดี๋ยวโค้ชจะอธิบายคอร์สเรียนของโค้ชคอร์สใหม่ 2 คอร์สค่ะ ปีนี้จะมี 10 คอร์สนะคะ ใครที่กดติดตามรู้ไว้เลยว่าปีนี้จะมี 10 คอร์สนะคะ อยากเรียนไปด้วยกันนะคะ 10 คอร์ส ตอนนี้มี 2 คอร์ส วันนี้จะแนะนำ2คอร์สค่ะ แล้วหลังจากนี้โค้ชจะทำการสรุปและกันอีกหนึ่งรอบกับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ2คอร์สที่อยากแนะนำคือคอร์สแรกคืออังกฤษพื้นฐานระดับที่ 1 ค่ะ ตั้งแต่พื้นฐานใครที่มีความรู้ภาษาอังกฤษเป็นศูนย์จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะแนะนำตัวเองไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จัก I you we they he she ไม่รู้จัก verb to be verb to have ไม่รู้จัก what when where why บอกเวลาไม่ได้ตั้งคำถามง่ายๆในชีวิตประจำวันไม่ได้นะคะ หรือว่าเป็นบุตรหลานที่เกรด1เกรด2เป็นลูกหลานที่เกรด1เกรด2นะ ใครมีลูกหลานแบบนั้นนะคะ แล้วก็อายุนะคะขอ 14 ปีขึ้นไปนะคะ มากสุด 64 ปีค่ะ ตอนนี้ที่อยู่ในคอร์สนะคะ มีคนเรียนแล้ว 117 คนนะคะ ใครสนใจคอร์สนี้นะคะ อังกฤษพื้นฐานปูพื้นฐานใหม่หมดค่ะ คอร์สนี้สอนความเข้าใจปูพื้นฐานใหม่หมดไม่ใช่คอร์สท่องจำปูพื้นฐานใหม่หมด ถ้าจบคอร์สนี้คุณจะแต่งประโยคสื่อสารได้เองนะคะ ราคาลงทะเบียน 599 บาท ไปทางด้านโปรไฟล์ TikTok แล้วทักมาสอบถามได้นะคะ 599 บาท คอร์สที่ 2 คือคอร์สใหม่ค่ะ คอร์สนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันเป็นบทสนทนาภาษาอังกฤษ 1,000 ประโยคนะคะ ชื่อคอร์สว่า 1000 sentences in daily life ค่ะ 1,000 ประโยคที่เราจะใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ การอาการเจ็บป่วย การไปดูหนัง การซื้อของนะคะ การส่งไปรษณีย์ การซื้อเครื่องสำอาง การโอนเงิน หรือว่าอวยพรวันเกิด หรือว่างานอดิเรกอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณมีชาวต่างชาติ หรือว่ามีแฟน หรือว่าอะไรที่อยากจะใช้ประโยคแบบเร่งรัด บอกก่อนว่าคอร์สที่2เนี่ยมันเป็นบทสนทนาสำเร็จนะคะ แค่รวบรวมมาบทสนทนาสำเร็จในสถานการณ์ต่างๆ แต่มันเหมาะคนที่อยากจะไปใช้ได้จริงไงนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมีคนเรียกร้องให้ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเคยทำคอร์สเยอรมันแบบนี้มา1คอร์สนะคะ ราคา 599 เหมือนกันนะคะ ภาษาอังกฤษ 1,000 ประโยค ใครสนใจค่ะ ใครสนใจก็ไปทางด้านหน้าของ TikTok คนแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ 599 บาทนะคะ 2 คอร์สนี้ถ้าใครสนใจนะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกนะคะยังไม่มีงบประมาณหรือว่ายังไม่ได้อยากลงทะเบียนไปด้วยกันไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแค่คุณกดติดตามไว้มีไลฟ์สอนฟรีทุกวันนะคะ เอาละค่ะ นี่คือการสรุปไลฟ์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ หัวข้อวันนี้คือ giving direction คือการบอกทิศทาง บอกทิศทางมี 5 ประโยคนะคะ แปลว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของบอกทิศทางมาหลังจากนี้นะคะจำ5ประโยคนี้ไว้ก่อนนะ ประโยคแรกคือข้อที่ 1 on the left on the left สีฟ้านะคะ on the left on the left อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ประโยคที่ 2 on the right on the right on the right อยู่ทางด้านขวามือค่ะ on the right อยู่ทางด้านขวามือค่ะ อันที่ 3 นะคะ go straight go straight คำว่า go straight ก็คือตรงไปนะคะ สวัสดีคุณแอมนะคะ อันที่ 4 turn left turn left เลี้ยวซ้ายค่ะ อันที่ 5 turn right turn right ก็คือเลี้ยวขวา Giving direction วันนี้ในการบอกทิศทางนะคะ มีอยู่ 5 อันนะคะ ซ้ายมือนะคะ อันที่ 1 นะ on the left อยู่ทางด้านซ้ายมือ on the right อยู่ทางด้านขวามือ อันที่ 3 go straight คือตรงไป อันที่ 4 turn left เลี้ยวซ้าย อันที่ 5 turn right เลี้ยวขวานะคะ นี่คือทั้งหมดของวันนี้ค่ะในไลฟ์นี้ที่โค้ชทำงานสนุกไลฟ์นะคะ เดี๋ยวจะตัดเป็นวิดีโอลงให้คุณได้เรียนในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กัน แล้วถ้าใครสนใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะเรียนภาษาอังกฤษก็มี 2 คอร์สเรียนบอกไป คืออังกฤษพื้นฐานระดับที่ 1 กับ 1000 sentences in daily life ภาษาอังกฤษ 1,000 ประโยคนะคะ ทักทางด้านมุมซ้ายมือ ทางด้านโปรไฟล์ TikTok ราคาลงทะเบียน 599 บาทนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเรียนนะคะ ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าสอนหนังสืออย่างเดียวแล้วไม่มีคนมาเรียนก็จะเขินเขินเขินหน่อยนะคะ อยู่กันจนจบ 17 คนแบบนี้แสดงว่าเป็นกลุ่มคนที่อยากที่จะเรียนแล้วก็เรียนรู้พัฒนาภาษาไปด้วยกันนะคะ เจอกันในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณโมโม่ที่กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย